สวัสดีนะคะ เราจะมาดูข้อสอบการเขียนหรือการพูดนะคะคำถาม Hva er typisk norsk แปลว่าอะไร แปลว่าอะไรที่เป็นลักษณะของนอร์เวย์ทั่วไปนะคะคำตอบคือ อันนี้ครูเก๋ยกตัวอย่างเฉยๆนะคะ Gå på ski, matpakke, salami, brunost, leverpostei, makrell คือหมายความว่าคนนอร์เวย์เขาจะชอบเล่นสกีกันนะคะ แล้วก็เวลาเขาจะไปไหนเขาก็จะมีอาหารกลางวันนะคะที่เขาติดตัวไปด้วยก็คือใส่กรอกก็จะเป็นขนมปังนะคะ Typisk norsk ต่อไปนะคะคือ utenlandske turer, sydenturer, lønningspils, hytteturer หมายความว่าคนนอร์เวย์เนี่ยเขาจะชอบไปเที่ยวนะคะต่างประเทศนะคะคือเอ่อเขาจะชอบไปที่สเปนอิตาลีหรือประเทศฝรั่งเศสหรือประเทศกรีกนะคะต่อไปก็คือคนนอร์เวย์เนี่ยเวลาเขาเลิกงานเนี่ยเขาก็จะไปนัดเจอกันไปดื่มเบียร์กันนะคะแล้วคนนอร์เวย์ที่มีบ้านพักร้อนนะคะเขาจะพาครอบครัวไปพักที่นั่นนะคะเวลาเขามีเวลาว่าง ข้อที่หกนะคะ Friluftsliv, fisking, sopplukking, sykling, bærplukking, jakting, bålbrenning, vandring หมายความว่าเขาจะชอบอยู่ข้างนอกทำกิจกรรมต่างๆนะคะ เช่น ตกปลาไปเก็บเห็ด ขี่จักรยาน เก็บเบอร์รี่ ล่าสัตว์ จุดกองไฟ แล้วก็ชอบไปเดินเล่น ข้อต่อไปนะคะ Turgåing, turer i skogen eller på fjellet, Kvikk Lunsj og melkesjokolade, termos med kakao หมายความว่าเขาชอบไปเดินเล่นนะคะ เช่น เดินเล่นในป่าหรือไปที่ภูเขานะคะ แล้วเขาก็จะมีช็อกโกแลตติดตัวไปด้วยนะคะ พร้อมโอวัลตินหรือ kakao นะคะ อาหารที่นอร์เวย์ชอบทานกันนะคะ ก็คือจะเป็น Grøt, pølser med brød eller lompe, pizza, spagetti, kjøttkaker, taco, kebab, skolebrød, fårikålsuppe, torsk, laks, ørret นะคะ คือเขาจะชอบกินข้าวพุดดิ้งนะคะ แล้วก็ฮอทดอกกับขนมปัง แล้วก็พิซซ่าสปาเกตตี้แล้วก็อาหารต่างๆที่ครูเกตแนะนำเมื่อกี้นี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะสอบผ่านนะคะ ใครที่อยากจะเรียนกับครูเก๋ให้ติดต่อมานะคะ ขอบคุณที่ติดตามครูเก๋สวัสดีค่ะ